เฮ้ยแต่พี่ว่าหลังจากนี้พี่จะเที่ยงคืนจะไป พี โอ อี แล้วก็คือเล่นเล่น แอล ถึงเที่ยงคืน
ผมว่ากะจะเล่น พี โอ อี วันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะ
เออเหมือนแบบว่าเป็นมินิเกมก่อนเพราะตอนนี้มันชิลแล้ว
ไม่แต่แอลผมกะจะผมกะจะยิงยันมาร์เลย
เฮ้ยเอาดี
ผมกะยิงยันมาร์แล้วแล้วก็
เอางี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราถ้าสมมติถ้าถ้าแก๊งเราไม่มาร์ท
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ดีดตัว
มึงกับกูไม่มาร์ทกูโกนหัว
แล้วอะไรกูไม่ปลูกผมในสัตว์
ของมึงเป็นอะไรเดี๋ยวให้แชทให้แชทช่วยนึกดิ
โกนคิ้วโกนหัวเป็นพระ
มึงไม่ต้องโกนหัวแต่ว่ามึงย้อมผมสีลุง สีสีแดงอะหรือหรืออะไรสักอย่างอะ <laughs> ย้อมสีชมพูย้อมสีชมพูมีคนบอก
โอ้โหสีลุงสีลุงมากู คิ้วกระตุกเลยตะกี้ เปิดโหวตแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโหวตสีเอา
เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะ
ฉุนเลยวะ เจอสีลุงพี่กี้ไป
คนอื่นไอ้นายยังแค่ไอ้นายยังแค่สีของกูนี่กู
กู ฉุนเลย
Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes rabbit. He choke. He's so mad, but he won't give up.
อุ๊ย อุ๊ย
Yes Yes ทีนี้เราก็เหลือสุดสิ่งสุดท้ายแล้ว เอากำลังใจช่วยน้องน้องโลนซ่าว่าจะทันไหมน้องโลนซ่าเนี่ย
Meanwhile.
Daddies, he know he won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't.
จบสิ้นแล้วแชมป์จบสิ้นแล้ว จงดูสภาพหัวดำของฉันเอาไว้ว่ามันจบสิ้นแล้ว It's the end bro we are going green son.